ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับกาสวัสดีทุกคนนะครับที่เขามาเบิงช่องน้อยๆช่องนี้เนาะ อ่ะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมสิมาเว้าถึง ไอ้เลื่อย ยนต์น้อยเนาะเลื่อยยนต์น้อยเลื่อยเครื่องน้อยนะครับ ไอ้ บางคนเพิ่นบ่ฮู้วิธีจูนน้ำมันนะครับวิธีจูนให้ ให้มันใส่ได้งานได้ดีได้เต็มประสิทธิภาพ นะครับหลายคนที่มองข้ามเรื่องจุดนี้ไปเนาะบางคนซื้อมาก็ใส่ให้ได้ว่าติดเครื่องได้ก็ใส่ไปเลยนะครับไอ้แบบว่าผู้เฒ่าใส่จังซี่นะครับ ถ้าคนผู้ใดที่ฮู้แล้วก็ อย่าว่ากันเด้อครับผมมาเฮ็ดคลิปให้สำหรับผู้ที่ ไอ้บ่ทันฮู้เนาะของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็อายุการใช้งานเครื่องว่าเฮาใช้งานเครื่องมาดนส่ำใดล่ะตัวนี้เป็นเครื่องที่สามนะครับที่ผมใส่นะเออเครื่องจีนเครื่องหยังเครื่องนั้นผมใส่มาหลายแบบแล้วนะครับ เออแต่ว่าเครื่องนี้ก็ น่าจะสักมือมันก็สิพังคือกันนั่นล่ะเนาะบ่มีเครื่องใดที่บ่พังนะครับต่อให้เป็นเครื่องดีส่ำใดมันก็ต้องพังเออเฮาก็เปลี่ยนอะไรมันมันก็ใส่ได้งานได้ดีถ้าเฮาใส่เป็นนะครับมันสิดีแฮงนะครับเครื่องพวกนี้ถ้าเฮาฮู้ว่า จุดใดเป็นจุดใดเนาะเออมันสิแก้ปัญหาได้นะครับถ้าเฮาฮู้ว่าจุดใดเป็นจุดใดแบบ เกิดสมมุติว่ามันเกิดจังซี่เฮาแก้หม้องใดหม้องใดนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมสิมาจูนน้ำมันให้เบิ่ง โดยการใส่หู อ่าหลายคนก็สิงงนะครับว่าจูนน้ำมันโดยการใส่หู จูนเพิ่มความแรง นะครับว่าเฮ็ดแนวใดอ่ะ ไปกันเลยครับ อ่ะกาหลายเฮือนก็น่าจะมีเลื่อย เลื่อยยนต์น้อยๆแบบนี้ไว้เนาะ เออผมคิดว่าหลายเฮือนก็น่าจะมีเลื่อยยนต์น้อยๆแบบนี้ไว้เพราะว่าจังไดล่ะนี่คือยังต้นบกม่วงผมนี่มันตายยืนต้นนะครับ มันตายยืนต้น มันตายยืนต้นแล้วคราวนี้ เลื่อยมือมันตัดบ่ขาดอยู่แล้วมันก็ต้องมีเลื่อยเครื่องน้อยๆแบบนี้มาตัดนะครับมันถึงจะขาดนะครับแล้วคราวนี้ หลายคนก็เลยพ้อปัญหาเลยเครื่องน้อยๆนะคอมเมนต์กับผมมาหลายแห้งว่าเครื่องเพิ่นบ่แห้งกับว่านั่นเครื่องเครื่องเพิ่นวูบกับว่านั่นเครื่องเพิ่น มันหลายอย่างนะครับแบบว่าคอมเมนต์ที่ผมเจอแต่ละปีสำหรับเลื่อยเครื่องนี้นะครับ หลายร้อยคน นะครับหลายร้อยคนเลยอ่ะเดี๋ยวผมสิมาจูนน้ำมันให้เบิ่งในคลิปนี้เนาะโดยการใส่หูนะครับ อ่ะ อันดับแรก อันดับแรก อ่า ปั๊บแกะฝาออกมาก่อนอ่าผมสิเปิดฝาไว้เลยเนาะอ่าแกะฝาเอาฝาโยนไว้หันก่อนนะครับ เออแกะครับบู แกะมาให้เบิ่งใส่เบิ่งมองที่จูนก่อนนะครับ ผมบ่มีสูตรใต้ตัวผมแปลกๆนะครับสูตรผม อ่านี่ครับ ถอดกล้องไว้แล้ว ตัวนี้ผมมีไขควงไว้ในนี่เนาะไขควงในการจูนเขาก็ต้องมีไขควงแบบนี้ก่อนนะครับไขควงน้อยๆปากแบนตัวหนึ่งนะครับ ใส่ในการจูน อ่ะโอ้บ่ได้ทำความสะอาด อ่าในคาบูนะครับ มันสิมีขาน้อยๆอยู่ข้างในนะสองขาแล้วก็ขา ขาบนนี่ขาหนึ่งขาบนนี่นี่นี่ขาหูนี่นะครับ ขาขาหูตัวนี้อ่าเห็นไหมครับ ขาหูตัวนี้คือปรับรอบเดินเบาเดินเร็วนะครับ นี่ บ่อยากให้เครื่องมันดับง่ายก็ปรับเดินไวๆไว้นะครับ ส่วน L กับ H นี่ครับนี่เราจะมาปรับตัวนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า L กับ H นี่ นี่นะครับ มันเขียนว่า L กับ H นี่ ผมบ่มี ผมบ่มีสูตรตายตัวว่าหมุนจักรอบจักรอบผมใส่หูนะครับ ใส่หูในการปรับจูน อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งว่าใส่หูแนวใด อ่าไปไปเบิ่งกันเลยครับขออนุญาต ประกอบเขาก่อนกลับคืนก่อนนะครับ อ๋อประกอบเขากลับคืนก่อน อ่านี่ครับก็ผู้ใดที่เบิ่งจบก็สิฮู้เลยนะครับ ว่า มันเป็นแนวใดนะครับเดี๋ยวผมเสียแบบไวๆเลยเนาะเออผมก็เข้าใจคนเบิ่งอยู่เขาไอ้คนเบิ่งก็สิรำคาญคือว่าเนาะคันลีลาหลายก็เด่นนะครับ <laughs> อ่ะ อ่ะในคราวนี้ก็มีหูสองหูอยู่ข้างล่างนี่เนาะนี่หูหู L กับหู H ผมบ่มีบ่มีสูตรใต้โต๊ะว่าหมุนจักรอบจักจักรอบจักรอบนะสำหรับสูตรผมผู้เดียวเด้ผมขอย้ำว่าสูตรผมผู้เดียวสายอื่นมันเฮ็ดจังไดผมบ่ฮู้กันเนาะแต่สำหรับผมผมบ่มีสูตรใต้โต๊ะว่าหมุนจักรอบนะครับ คือใส่หูฟังเอาอ่า อ่าดับแรกก็ติดเครื่องตัวนี้เครื่องบ่ทันได้ติดเลยในมือนี้นะครับ แหมมือนี้บ่ทันได้ติดเลย สิบอกวิธีติดเครื่องนำดึงตัวนี้มาก่อนครับติดเครื่องเทื่อแรกเด้เออแล้วเฮาก็เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงก่อน อ่านี่มีเสียงจังซี่ถ้ามันมีเสียงจังสั่นขึ้นปุ๊บ เฮาสุกวาล์วตัวนี้ลงไปนะครับเออแล้วเฮาก็ดึงเลย อ่านี่ครับ เห็นปะ อ่ะแล้วคราวนี้วิธีจูน วิธีจูนของผมอ่าเดี๋ยวหันกล่องก่อนครับวิธีจูน วิธีจูนของผมโดยการใส่หู อ่ะ อ่าเขาพอใจบ่ นะครับมันสิเร่งขึ้นหรือว่าสิจังไดแบบว่าหมุน หมุนไอ้ตัวเฮดเนี่ยนะครับไปขวาสุดเลยสุดขีดแบบว่าหมุนไปต่อบ่ได้นะครับ ว่ามันสิเป็นจังไดอ่าเดี๋ยวขวามือสุดนี่นะครับคือตอนนี้ผมหมุนสุดละผมจะลองเร่งให้เบิ่ง อ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองหมุนตัว L สุดเบิ่งว่ามันเป็นจังได อ่าตัวเฮดนี่ผมสิหมุนสุด แล้วก็คืนมาจักหน่อยหนึ่งนะครับคืนมาจากประมาณรอบหนึ่งสองรอบแบบว่าอัพอันดับแรกนะครับแบบว่าเราซื้อเครื่องใหม่ๆนี่นะครับแบบว่าเราบ่ทันรู้ว่าจูนจั่งใดเนาะ ผมสิหมุนตัวเฮดนี่ตัวปุ่มขวาขวามือสุดนี่นะครับ หมุนให้สุดแล้วคราวนี้ผมก็คืนมาจักสองรอบนะครับแค่สองรอบ แล้วคราวนี้ผมก็มาปรับที่ตัว L เอานะครับตัว L ก็คือปุ่มซ้ายบัดนี้ เออปุ่มซ้ายผมมาหมุนหมุนหาเอานะครับหมุนแล้วก็เอาหูฟังเบิ่ง ลางเทื่อมันมัน เครื่องมันรอบจัดแบบแม่นก็จริงนะครับแต่เวลาเราไปตัดใหม่นี่มันต้านก็มีนะครับแบบว่ามันสิวืบลงนะครับ เออขามันวืบแห้งลางเทื่อเราหมุนเราหมุนเกินก็บ่ได้เด้ครับ หมุนเกินตัดใหม่ก็วูบ เออแต่ว่าเราเร่งเปล่าๆจั่งซี้ดูเหมือนจะแห้งอยู่เด้ครับแต่ว่าบัดเราไปตัดใหม่แท้ๆนี่มันบ่มีกำลังในการต้านเนาะต้านแบบว่าดึงดึงโซ่นะครับ อ่านี่แหละครับมันก็สิมันหลายอย่างเนาะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมหมุนตัว L ไปเกือบสุดเดี๋ยวฟังเสียงเบิ่ง บ่ขึ้นนะครับถ้าหมุนขึ้นหน่อย ตอบสนองเร็วนะครับ ถ้าเข้าหมุนถึงมองมันนี่มันสิตอบสนองเร็ว ครับเดี๋ยวผมสิสรุปท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่าหมุนไว้ประมาณใด ปล่อยได้เลยครับบ่ดับนี่ปล่อยเลย นี่บ่ดับ นะครับบ่ดับ เพราะว่าเข้ามาปรับที่โต๊ะบนเอา อยากให้รอบแห้งหรือรอบต่ำก็ปรับโต๊ะโต๊ะโต๊ะบนเอานะครับ อันนี้หมุนไปทางขวาโต๊ะบนนะครับโต๊ะบน ก็แค่นั้นแหละครับ ลองไป อ่าผมก็ปรับไปประมาณนี้ นะครับ โอ้น้ำมันน้ำออก อ่ะโอเคครับก็ นี่ครับก็คราวนี้มาเบิ่ง ว่า พื้นฐานที่เฮาปรับบ่เป็นนี่เฮาหมุนแนวใดก็คือโต้ปุ่มขวามือที่มันเขียนว่าเฮดน่ะนะครับขวามือสุดน่ะแถวล่างขวามือสุดสองสองปุ่มล่างนะครับแล้วก็ปุ่มขวามือสุด ผมสิหมุนไปจนสุดแล้วผมขึ้นอยู่จักประมาณรอบหนึ่งหรือสองรอบนี่แหละแค่นั้นล่ะนะครับแต่ละเครื่องมันบ่คือกันนะครับเออคาบูแต่ละโต้มันบ่คือกันนะครับ แต่ว่า คาบูที่ผมใส่นี่ก็สิจูนง่ายแหน่จักหน่อยนะครับก็สิปื๊ดขึ้น เร็วนะครับหมุนหมุนค่อยๆก็ไปแล้วนะครับเออส่วนตัว L ซ้ายมือน่ะเฮาหมุนแล้วเฮาฟังเสียงเอา แล้วเฮาหมุนโดยเครื่องเปล่าจังซี่นี่เฮาถอดโซ่ออกหยังออกหมดแล้วหมุนด้วยเครื่องเปล่าน่ะเฮาก็ว่าเฮาถูกใจแล้วเด้ครับ ว่ามันแห้งแล้วเนาะ ว่าเสียงมันปี๊ดขึ้นมันแห้งแล้ว แต่ตอนเฮาไปตัดใหม่นี่ มัน drop ลงก็มี นะครับมัน drop ลงก็คือมันบ่มีแรงต้านเครื่องนี้เร่งปี๊ดเลยครับผัดเอาลงใหม่ปุ๊บ วืบลงจังซี่นะครับผมเคยล่ะนะครับ เฮาก็มาปรับอีกเทื่อนึงตอนที่เฮาตัดใหม่นะครับเออเฮาเฮามันมันสิมีนะต้องฟังด้วยหูเท่านั้นนะครับ ถ้าเฮาตัดใหม่ลงแล้วนะเสียงเครื่องมันบ่บ่บ่วอดลงนะครับ กะนั่นล่ะครับคือหม่องมันแล้ว นะครับ เออถามว่าหม่องใดดีที่สุด ผมตอบบ่ได้เลยว่าหมุนส่ำใดดีที่สุดคือเฮาต้องฟังเอาเองนะครับ เออนี่ล่ะที่ผมว่า อุ้ยร้อนครับตากแดด นี่ล่ะที่ผมว่าจูน เลื่อยยนต์ด้วยการใส่หูใส่หูคือใส่หูฟังนะครับ เออมันบ่มีปุ่มที่บอกแน่นอนแบบตายตัวนะครับว่าหมุนหม้องนี้จักรอบจักรอบ จั่งสิ แห้งแล้วก็ดีที่สุด เออตามที่มาตรฐานที่เขาตั้งมาเลยว่าหมุนหม้องนี้จักรอบจักรอบมันบ่มีเลยครับ ผมใส่มาสองเครื่องสามเครื่องแล้ว แต่ละเครื่องมันบ่คือกันเลยผมเลยบ่บ่กล้าบอกเนาะว่า ไอ้ตัวนี้หมุนส่ำใดตัวนั้นหมุนส่ำใดนะครับเอาเป็นว่าเฮาเอาหูฟังเอาแล้วก็ แต่ว่าที่พื้นฐานเลยคือปุ่มล่างโตขวามือโตเฮ็ดนะครับ ไอ้ผมสิหมุนจนสุดแล้วก็หมุนขึ้นสองรอบแค่นั้นแหละครับแล้วคราวนี้มาปรับที่ตัว L เอาตัวซ้ายมือนะครับตัว L เอา เออตัว L นี่ก็บ่มีหม่องใดที่ตายตัวเด้อครับ เฮาฟังเบิ่งเสียงเอาตอนที่เฮาตัดไม้เฮาถือไขควงอันนึงไว้นะครับตอนที่เฮาจูนเฮาถือไขควงอันนึงไว้เฮาก็ตัดไม้ไปก่อน ตัดไม้ไปท่อนนึงถ้ามันยังดูเหมือนแบบเนิร์ดๆในมือเนาะเฮาก็หมุนอีกหมุนขวาลองเบิ่งบ่คือก็กลับมาทางซ้าย อีหยังประมาณนี้นะครับนี่คือการจูนน้ำมันที่ แน่นอนเลยก็สิงงๆอย่างน้อยขออภัยหลายๆเด้อครับที่ เว้าติดๆขัดๆแน่นะครับแล้วก็เว้า ดูเหมือนจะวกวนเนาะเออขออภัยหลายๆนะครับ เออแต่ถ้าถ้าถ้าฟังดีๆจนจบคลิปก็น่าจะพอเข้าใจอยู่ นะครับอู้ครึ้มแล้วอู้ย สุดยอด นะครับครึ้มแล้วครึ้มแล้ว แดดแดดมีเสียงครับมื้อนี้แดดมีเสียง แดดเปรี้ยงๆ <laughs> อ่ะนี่ครับก็วิธีจูนน้ำมันของผมก็สิประมาณนี้ล่ะ นะครับสำหรับเลื่อยยนต์น้อยๆแบบนี้เนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีเครื่องแบบนี้กัน ไว้ง่ายคันเป็นเกษตรกรแทบจะทุกคนนะครับเออคันคันขึ้นชื่อว่าเกษตรกรนี่แทบจะทุกคนต้องมีเลยนะครับบ่บ่ท่าแต่เกษตรกรนะครับ บางคนตัดไม้ ขายตัดไม้ยูคาขายจังซี่นะครับคืออย่างผมนี่ผมก็นั่นเห็นบ่ นั่นปลายยูคาผมเออปีหน้าก็ตัดแล้วนะครับปีหน้าตัดแล้วผมบ่รอใหญ่นะครับผมเอาซ้ำ ซ้ำหน้าแข้งนี่ผมก็ ตัดขายแล้วนะครับเพราะว่าเอาตอมันเร็วกว่านะครับตัวนั้นไม้ตอแหลกเนาะ เอาตอเร็วกว่านี่คืออย่างต้นม่วงต้นหน้าผมนี่นี่ตอมันตัดไว้นี่ ก็ตายนะครับตายยืนต้นเออก็ต้องมีเลื่อยมาตัดนะครับ อ่ะนี่แหละครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเลยกับการเกษตรกับไร่กับนาเนาะผู้ใดที่ เหตุการณ์เกษตรมันต้องมีเครื่องพวกนี้ไว้นะครับถ้าเป็นการเกษตรแบบทั่วไปเนาะอ่ะครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งคลิปจูนน้ำมันคลิปนี้เนาะก็อาจสิยาวแหน่จักหน่อยคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับตอนนี้เสือเปียกหมดแล้ว <laughs>